สวัสดีค่ะทุกคน เย้ บอกเลยว่าเรากำลังจะไปในที่ที่แบบคุ้นเคยมากๆ แล้วก็ปีนึงเนี่ยต้องไปอย่างน้อยแบบเกิน1ครั้งขึ้นไปนะคะ นั่นก็คือที่ไข่เยานะคะ
เขาใหญ่
นึกว่าจะไม่มีคนแก้ให้แล้ว เดี๋ยวบอกก่อนว่าที่พักในวันนี้เป็นอะไรที่แบบยังไม่แมสเลยเฮ้ยเดี๋ยวว่ามันน่าจะจึ้งอ่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบล้อมรอบด้วยธรรมชาติ แล้วก็ราคาคือแบบดีงามมากๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปถึงที่พักก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกราคาให้ฟังนะคะ ว่าราคามันเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวบอกเลยว่ามันดีมากค่ะทุกคน แล้วตรงกลางก็คือมีที่ปิ้งบาร์บีคิวด้วยนะ เอาเป็นว่านะคะ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปเขาใหญ่กันดีกว่าค่ะ ไป จะพุ่งออกไปแล้ว
ยังเอาหน้าเข้าไปอีกอ่ะ
ก่อนเข้าที่พักนะคะ ขอเติมพลังเข้าท้องกับร้านสเต็กบรรยากาศบ้านทุ่งที่เขาใหญ่ บอกเลยว่าใครกำลังมองหาร้านสเต็กในราคาย่อมเยานะ ที่เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แถมเมนูที่นี่นะคะ ก็มีให้เราเลือกเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ผักของเขานะ คือสดกรอบมากๆเลย หากใครมาในช่วงวันหยุดนะ เดียแนะนำว่าให้โทรจองโต๊ะก่อน เพราะว่าร้านเขาอะลูกค้าก็แน่นอยู่เด้อ
น่ากินมาก
The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho the dairy-o, the child
กูบอกป๋าขับก่อนเลยเปิดเลิก
ถึงแล้วที่พักของเรา
ลองถามนี้500จบไหมคืนนี้ น้องเพื่อนพี่ชอบอ่ะ500น้องเพื่อนพี่ชอบ500ได้ไหม
นี่เจ้าของบ้านมารอรับเราแล้ว สวัสดีค่ะ เย้ ถึงที่พักกันแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาพักที่ไหนคะ
Silver House เขาใหญ่ค่ะ
ดีมากค่ะฝน
ดีมากและถูกมากที่พักลับๆได้เลย
บอกเลยว่าราคาเท่าไหร่ต่อคืนต่อคน
ไม่ถึงพันนะ900กว่าบาทเอง
ต้องมาก่อนที่ว่ามันจะไม่รับ เดี๋ยวพาไปดูห้องกันนะคะ หากใครกำลังมองหาที่พักในเขาใหญ่ราคาไม่แพงแล้วบรรยากาศเป็นส่วนตัวเนี่ยนะคะ เดียแนะนำที่นี่เลยค่ะ ตัวที่พักของเขาเนี่ยนะคะ จะมีบ้าน2หลังนะคะ เป็นบ้าน size main cabin กับบ้าน size tiny ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านใหญ่กันก่อนว่าด้านในของเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างที่เนี่ยเขาจะเป็น Airbnb นะคะ พอเรามาถึงเนี่ยจะไม่ได้มีแบบว่าพนักงานต้อนรับมารับนะ เราก็จะต้องได้รหัสมาจากที่พักนะคะ แล้วก็มา unlock เองตรงนี้เนาะ พอเข้ามานะคะ ทุกคนเราจะเจอห้องกลางเป็นแบบโซฟาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแจ๊บแล้วก็อันนี้ก็จะมีครัวให้ครบเลย แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวแบบนี้ โอ้สำหรับ4คนนะคะ แล้วมุมนี้ก็คือจะเป็นโซฟาเนาะ คือทุกคนมันครบมากเหมาะกับการที่แบบมาเป็นครอบครัว แล้วก็มาปรุงอาหารทำอาหารกันเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นถุงขยะแล้วก็เป็นเตาไมโครเวฟข้างล่างนะคะ นี่มีครบมากอ่ะ ก็คือไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย ช้อนส้อมมาหมดนะคะ เชฟนี่เฮ้ยมีที่ drip กาแฟให้ด้วยค่ะ ตอนเช้าๆเดี๋ยวเราจะมา drip กาแฟกันนะคะ แล้วก็มีที่ปิ้งขนมปังด้วยนะคะ แล้วก็นี้เป็นตู้เย็น ที่เนี่ยเขาจะเป็นระบบน้ำกรองที่เราแบบกินได้นะคะ แล้วก็มีบริการพวกแบบเหมือนฟืนแล้วก็ถ่านด้วย เพราะว่าข้างหน้าเขาก็จะมีเป็นเตาปิ้งบาร์บีคิวให้กับเราด้วยนะคะ มาดูห้องนอนใหญ่กันนะคะแฟบเอ้ยดูดีมากนะนอน2คนแล้วก็ตรงข้ามห้องนะคะ ก็จะเป็นแบบโซฟานั่งแบบนี้เลย ถ้าวิวตอนเช้ามาคือมันต้องแบบมันต้องปังอะทุกคน วิวแบบเนี้ย อ่างล้างมือนะคะที่อาบน้ำพลิกกลับมานะคะ ก็จะเป็นที่ฉี่แยกออกมาแบบนี้เลยค่ะเชฟเปิดม่านมานะคะ มีอ่างด้วย โอ้ยมันชิลมากจ้า เดี๋ยวเราค่อยมาแช่กันตอนแบบเช้าๆแล้วกันเนาะเพราะตอนนี้มืดแล้วก็แอบน่ากลัวนิดนึงสำหรับบ้าน size tiny เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่แบบบรรยากาศ feel เหมือนเราไปนอนแบบอังกฤษอะไรแบบนี้เลยนะคะ ที่ตัวเตียงนอนของเขาเนี่ยก็จะมีบันไดสวรรค์เนี่ยขึ้นไปที่ชั้น2นะคะ แล้วบรรยากาศนะคือแบบเหมือนเรานอนใต้ถุนบ้านในอังกฤษอะไรแบบนี้แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบ้านนะคะ ที่แบบบรรยากาศดีไม่ต่างจาก main cabin เลยนะคะ หมูกระทะที่สั่งมาแล้วเย้อันนี้ก็คือจะเป็นสบงเสบียงที่ไปซื้อมาที่แมคโคร
จานแบบนี้ ใส่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็มีอันนี้ให้
ที่หมูกระทะ ของเขาไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาอะไร โอ้ ลม โอ้โห หนาวมาก มือสั่นเลยหนาว โอ้ย มือสั่นเลย องศา bye bye โอ้โห16องศาจ้าลมแรงมากจ้า คือจริงๆตอนแรกเดียกะว่าเดียจะมาแนะนำที่พักตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่คือเมื่อวานอะมาถึงที่พักก็แบบตอน1 ทุ่มแล้วแล้วมันก็มืดแล้วด้วยแล้วเราก็ต้องเตรียมอาหารกว่าจะเสร็จก็คือเที่ยงคืนก็เลยแบบไม่ไหวแล้วเหนื่อยเอาเป็นว่าก็เลยจะมาแนะนำที่พักในวันนี้แทนนะคะก็สำหรับที่พักที่นี่นะคะทุกคนเผื่อใครสนใจคือโคตรแนะนำอุ๊ยแป๊บนึงนะข้างหลังรกมากเลยอะ เอาเป็นว่าคนใช้ชีวิตอะเนาะก็คิดว่านะคะหลายๆคนที่แบบกำลังหาที่พักที่เขาใหญ่ในราคาที่แบบจับต้องได้แบบเนี้ยน่าจะชอบมากๆเพราะปกติเวลาที่เราพูดถึงที่พักเขาใหญ่ทุกคนคะราคานี่ก็คือแบบ เขาใหญ่จริงๆ ใช่ไหม แต่ที่เนี่ยสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าราคาคือแบบไม่ถึงหลักพันอะถ้าใครมา 4 คนอะหรือมา 6 คนอะคือคุ้มมากๆ เพราะว่าราคาที่พักอะมันจะตกแค่ประมาณแบบ 3,900 ทุกคนต่อคืน 3,900 ได้บ้าน 2 หลังแล้วนอนได้ 6 คนอะตกคนละ 650 บาท มันถูกมาก ซึ่งสำหรับเราอะเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างเขาก็มีให้เราครบเลย แล้วคือมันเป็นบรรยากาศที่เหมาะกับ feel ที่มีความเป็นแบบเขาใหญ่จริงๆอะมีสวนตรงกลาง มีโต๊ะสำหรับปิ้งบาร์บีคิว มีซุ้มสำหรับผิงไฟ มีซุ้มสำหรับปิ้งมาร์ชเมลโล่อะไรแบบเนี้ย แล้วบรรยากาศที่พักคือแบบโคตรฟิน แล้วถ้าใครมาในช่วงอากาศหนาวเดี๋ยวว่าโคตรฟินเลยทุกคน ล้อมรอบที่พักอะมันไม่มีแบบที่อยู่อาศัยเลยอะมันก็จะเป็นแบบป่าเขาอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเดียรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบเนี่ยแหละคือเขาใหญ่ <laughs> แล้วก็สำหรับทริปในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นทริปชิลๆที่เดียคิดว่าถ้าใครมาเขาใหญ่อะสามารถตามเก็บเดียได้เลยนะไม่ใช่ตามเก็บเดีย เอาใหม่ตามเก็บตามร้านเดียได้เลยนะคะ เพราะว่าคิดว่าหลายๆร้านที่เอามาในคลิปเนี้ยเป็นร้านที่แบบคัดมาแล้วว่าแบบบรรยากาศดี รสชาติก็อร่อย แล้วก็ราคาก็แล้วแต่ร้านละกันเนาะบางร้านก็แพง บางร้านก็ถูกแต่เขาใหญ่ส่วนใหญ่อะไม่ค่อยมีถูกหรอกค่ะทุกคน <laughs>
อันนี้มันเหมือนคือถนนขาดเลย
หิวไหม
หิว หิวมาก
<laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะเรากำลังจะไปกินกันที่ชื่อว่าร้านบุญนะคะ เป็นร้านที่เพิ่งเปิดมาไม่นานนะคะ เขาจะอยู่ในเครือเดียวกับร้านขามแล้วก็ร้านมานะคะ ร้านขามอร่อยมาก เขาจะเป็นร้านเหมือนแบบชาเขียว ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาก็ลองแวะมากินกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวลองไปกินบันที่เขาเปิดใหม่กันดีกว่านะคะ หน้าตาคือน่ากินมาก แล้วก็เห็นว่ามีเมนูที่ได้มิชลินอีกแล้วมิช เขาเหมือนจะมีที่ชาร์จของรถไฟฟ้าด้วยนะคะ ก่อนกลับนะคะ ขอแนะนำคาเฟ่อีกสักหนึ่งร้านดีกว่าที่เดียบอกเลยว่าสายชาเขียวเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะ ก็คือคาเฟ่ชาหน้าผานะคะ ที่เนี่ยบรรยากาศก็คือตามชื่อเลยค่ะ เป็นวิวหน้าผาแบบนี้ที่มีทั้งโซน indoor แล้วก็โซน outdoor เลยนะคะ
เนาะ ไอหรือจะเอาข้างบนด้วยหรือจะเอาเป็นแบบนี้
ที่สำคัญนะคะรสชาติชาเขียวเนี่ยก็คือเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วเดียก็มีสั่งพวกโทสต์ชาเขียวมาด้วย และมันอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนแถมที่นี่นะคะ ก็สามารถเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยค่ะ
เฮ้ย เห็นว่าเป็นหมา
หนึ่งสองสาม
เออใช่อยู่เขาใหญ่เพื่อน
อันนี้ไม่ได้บิวเพื่อนนะ อันนี้บิวหมา เอาฝน ฝนหอนหน่อยเอา
เลยเต้ามา เต้าเต้า เอา กูก็รีบ